ต้นไผ่ ไผ่อะไรนะ ไผ่ทอง ไปซื้อมาให้โมจิแล้ว โอ้โห อร่อยชอบ ต้น120อร่อยมาก
ไม่ต้องพาออกไปข้างนอก
กินถึงไหมล่ะยอดน่ะ จะกินไม่ถึงเดี๋ยวยอดมันสูง มันยืนกินได้ไหม
ได้ เหยียบกระถางไง
ไม่ต้องไปหลังสวนแล้วนะ ตอนนี้